อายไหมล่ะครับไอ้พวกที่ไปขับไล่ทักษิณพวกพันธมิตรควายนะครับ มึงอายไหมมึงใช้สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วมึงใช้30 บาทแล้วถึงว่าพวกมึงอายไหมบิดามึงอายไหม นะด่าเขาทุกวันไล่เขาทุกวัน บอลแซะเขาทุกวันครับมึงอายไหมล่ะ30 บาทรักษาทุกโรคเลยครับถ้าพวกมึงใช้ก็หมาแหละครับ นะพวกมึงใช้หมาเลยนะ เพราะว่าพวกมึงเนี่ย ขับไล่เขาทุกวันใส่ร้ายเขาทุกวันนะครับ นะโดยเฉพาะอี มัลลิกาเนี่ยครับ นะถ้าพวกมึงใช้ก็หมาครับ <laughs> กูเล่นกับมึงอย่างนี้แหละครับเพราะว่าพวกมึงหน้าด้านไง สิ่งที่มึงพูดมามันทำให้นะครับโอกาส การลงทุนการท่องเที่ยวของประชาชนครับเสียหายครับ นะเล่นกับคนหน้าด้านหน้าหมาใส่มันเละอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เล่นดีครับเล่นกับแดงสามวาครับเจอแล้วนะ <laughs> ดร.เจต่อไปนี้มึงเข้าสถาบันการศึกษาเดี๋ยวนักศึกษาจะไล่กระทืบมึงนะเหมือนกับอุดมเนี่ยครับรัฐอมฤตเห็นไหมครับ นะดูมาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ยุบพรรค ก้าวไกลเห็นหรือยังครับ เข้ามหาลัยนักศึกษาไล่กระทืบครับไปข้าไปสอนทุกวันนี่เห็นหรือยังครับสอนรัฐศาสตร์ครับ นะสอนรัฐศาสตร์ คำว่ารัฐศาสตร์ต้องเข้าใจนะครับนะ กฎหมายมหาชนครับ กฎหมายมหาชนก็คือหลักความเป็นจริงเลยครับ ต้องใช้หลักความเป็นจริงรัฐศาสตร์ก็คือหลักความเป็นจริงครับ ก็เหมือนกับคดีทั่วไปเลยครับ เขารับสารภาพไหม นะครับเขายอมรับผิดไหมนะครับ นะการตัดสินคดีความการวินิจฉัยคดีมันต้องนะครับต้องแยกแยะนะครับนะใช้แต่นิติศาสตร์แต่ไม่ใช้หลักรัฐศาสตร์ครับ หลักรัฐศาสตร์ก็คือครับ เขาทำไปประชาชนได้ประโยชน์ไหมยกตัวอย่าง แก้สมมติว่าแก้กฎหมายในประชาชนได้ประโยชน์ไหม นะครับถ้าประชาชนได้ประโยชน์ นะแล้วมันจะไปขัดได้ยังไงมันจะผิดได้ยังไงครับ นะเห็นหรือยังครับ นะประชาชนได้ประโยชน์เหมือนเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินนี่ครับท่านผู้ชม มันต้องใช้หลักรัฐศาสตร์ครับหลักรัฐศาสตร์คือประชาชนได้ประโยชน์ไง พี่น้องลูกหลานประชาชนทั่วประเทศได้ไปเรียนเมืองนอกไงครับ นะจากทุนเอาหวยบนดินขึ้นนะครับแล้วก็นะครับมีเงินนะครับ ไปหมุนเวียนนะครับนะมีเงินไปนะครับไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมันได้ประโยชน์ไงครับถ้าได้ประโยชน์พวกควายเท่านั้นแหละครับที่มันตัดสินให้หวยบนดินผิดกฎหมายครับท่านผู้ชม นะครับเหมือนท่านทักษิณท่านพูดนั่นแหละครับ ท่านทำอะไรครับ นะผิดกฎหมายท่านก็ทำท่านบอกอย่างนี้นะแต่ถ้าประชาชนได้ประโยชน์ นะครับแต่ทำถูกกฎหมายแต่ประชาชนเสียประโยชน์นะครับ เหมือนกับกำลังจะทำ Entertainment Complex นะครับศูนย์ความบันเทิงครบวงจร นะเห็นไหมยังครับ นะมันก็บอกว่าผิดนู่นผิดนี่ครับ ถ้าผิดนู่นผิดนี่จริงครับแต่ถ้าประชาชนได้ประโยชน์นะครับ นะถ้าไม่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าผิดกฎหมายประชาชนเสียประโยชน์เห็นไหมครับบ่อนใต้ดินเนี่ย เอาอะไรล่ะครับ มันต้องเอาหลักรัฐศาสตร์มาใช้ด้วยครับการปกครองประเทศครับ นะคุณจะเอากฎหมายอย่างเดียวมันไม่ได้ครับ สังคมมันเดินไปไม่ได้ครับ เพราะว่าความตั้งใจเจตนารมณ์ของพรรคการเมืองที่เขาตั้งขึ้นมาใครครับเขาจะตั้งพรรคการเมืองมาล้มล้างการปกครอง ถ้าผมตัดสินนะครับ นะ ผมตีตกไปเลยครับ นะเขาจะมาล้มล้างการปกครองได้ยังไงครับ ทำโดยเปิดเผยครับนโยบายเขาทำโดยเปิดเผยและมีพี่น้องประชาชนเป็นสมาชิกทั่วประเทศ พวกควายเท่านั้นแหละครับที่บอกว่านะครับล้มล้างการปกครองครับ ล้มล้างการปกครองคือทหาร ประเทศไหนล่ะครับใช้พรรคการเมืองล้มล้างการปกครองไอ้พวกปัญญาอ่อนพวกควายพวกโง่ นะประเทศไหนมึงชี้มาที่ใช้พรรคการเมืองล้มล้างการปกครอง มีแต่ขี่รถถังเข้ามานะประเทศไหนก็ขับรถถังเข้ามาทั้งนั้นครับ นะอย่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เขาขับรถถังเข้ามาครับทหารไม่เกี่ยวเลยกับพรรคการเมือง ผมถึงบอกว่าไม่มีคนโง่ที่ไหนหรอกครับที่ตั้งพรรคการเมืองมาเพื่อล้มล้างการปกครอง มีแต่พวกควายเท่านั้นแหละมันคิดได้เชื่อได้ครับ นะเห็นหรือยังพี่น้องภาคใต้ก็ขอฝาก อย่าเลือกมาขัดแข้งขัดขาครับถ้าเลือกอย่างนั้นอย่าเลือกดีกว่าครับ ไม่ต้องออกเสียงงดออกเสียงทั้งภาคเลยครับ ถ้าเลือกสสมาแล้วไม่ได้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติให้ประชาชนส่วนใหญ่ส่วนรวมนะครับอย่าเลือกงดออกเสียงไปเลย นะเลือกมาแล้วขัดแข้งขัดขาครับได้แต่กัญชาได้แต่ใบกระท่อม นะครับนะเห็นหรือยังได้แต่รถ ได้แต่เรือไม่มีเรือดำน้ำไม่มีเครื่องอย่างนั้นคุณเลือกมาก็ได้แบบนั้นครับคุณอย่าเอาเปรียบภาคอื่นดิครับคุณต้องช่วยกันครับการสร้างประชาธิปไตยไม่ใช่ให้ภาคใดภาคหนึ่งแบกอยู่ภาคเดียวคือภาคอีสานครับแบกอยู่เรื่องประชาธิปไตยมันหนัก คุณต้องช่วยแบกบางที่ นะคนภาคอื่นต้องช่วยแบกหน่อย นะ เพราะว่าคุณได้ก็ได้ด้วยไงนะอย่างนั้นไป30 บาทมันก็ได้ทั้งประเทศ นะแต่คนแบกคือภาคอื่นภาคเหนือภาคอีสานเป็นคนแบกประชาธิปไตยแต่พวกคุณไม่ช่วยแบกเลยนะครับผมก็อยากจะฝากนะ เวลาน้ำท่วมเวลานะครับภัยพิบัติโอ้โหโวยวายครับไม่ช่วยรัฐบาลเลือกปฏิบัติไม่ช่วยครับไม่ช่วยแต่ทางนะครับนะเหมือนเราชวนมันพูดนั่นแหละครับว่าเลือกปฏิบัติเขาจะเลือกปฏิบัติได้ยังไง นะ เลือกปฏิบัติยังไงเขามีไม้มีมือครับที่จะลงไปครับ นะผู้ว่าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบจเขาสั่งได้หมดนายกสั่งได้หมดกูทำไมจะลงไปเองล่ะครับสสคนเดียวก็มีกูก็อายคน กูอายครับกูไม่กล้าลงนะครับความปลอดภัยอยู่ที่ไหนล่ะสสก็มีนะคนต้องเห็นใจเป็นผู้หญิงด้วยท่านอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับน่าเห็นใจไหมล่ะ คุณไม่ได้เอาแต่ได้ครับแต่เวลาเลือกแล้วไม่เลือกแต่เวลาเอาดิเอามาก นะครับเสียงดังมาก นะครับฝากอย่าให้ คุณอย่ากินแรงนะครับ เราต้องร่วมกันสร้างครับประเทศให้มันเหมือนกับอเมริกาเหมือนทรัมป์นะครับเหมือนกับไบเดนเห็นไหมครับ <laughs> นะครับเห็นหรือยังถ้าบอลเกินนี่ครับ เงินเดือนคนแก่จะตามมาครับ นะครับ เดือนคนแก่จะตามมาไม่มีหรอกครับ700 900ไม่มีแล้ว อเมริกาเขาได้เท่าไหร่ครับเพราะว่าเขามีบ่อนไง เขามีนะครับ entertainment complex ไง ไม่มีใครค้านเลยครับเพราะว่าเขาคนฉลาดไงเขาจะไปค้านทำไมแต่พวกโง่ๆควายอย่างจตุพรเห็นไหม <laughs> โอ้ยนะครับนะจะเกิดปัญหาลักวิ่งจะมีการฟอกเงินอย่างโน้นอย่างนี้ฟอกเงินนักการเมืองฟอกก็ดีสิครับ นะฟอกดี รัฐจะยึดไง ถ้ามีรัฐบาลฉลาดอย่างนี้ยึดให้หมด เหมือนกับยึดพวกยาบ้าเห็นไหมปราบยาบ้ายึดเงินพวกขายยาบ้าครับมึงไปสิครับมึงจะไปเป็นเหรอ ขนาดนะครับเห็นไหมล่ะ ขวัญใจ นะครับนักการเมืองรุ่นใหญ่ยังโดนเลยโดน เงินไปไหนเขารู้หมดเลยเห็นไหมครับโอนเข้าเงินโอนไปไหนเขารู้หมด คุยกันยังไงรู้หมดครับ น้ามึงจะปลดกูออกจากหัวหน้าพรรคหรือไม่ใช่ครับนาย <laughs> เห็นไหมครับหลุดแล้วหลุดอีกครับ นะไม่ใช่ครับนายไม่ใช่ นะแล้วเงินที่เอามาเนี่ยทำไมไม่มาแบ่งกันล่ะ เดี๋ยวนายเดี๋ยวผมจัดให้ครับมันต้องเอาอย่างนั้นใช่ไหมครับเห็นไหมครับเขาตามได้หมดไง เงินไปไหนหมดเงินเหมือนเงินเจ๊อ้อยเห็นไหม เงินเจ๊อ้อยที่ทนายตั้มเนี่ยครับยักยอกไปล่ะ70 ล้านครับเห็นหรือยัง <laughs> เขาทำไมถึงตามได้หมด ไปอยู่กับพี่เมียน้องเมียไปอยู่ญาติคนไหนก็ตามได้หมดไง พวกโง่พวกควายเท่านั้นอ๋อเดี๋ยวพอกเงินพอกเงินพอกมาครับ นะบิ๊กเต่าเนี่ยจัดการหมดได้หมดครับแม้แต่ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยไปไม่เป็นเลยตอนนี้เห็นยัง นะเงินมาจากไหนเขารู้หมดไงเขาจะเยอะ มึงรู้ไหมพวกควาย นะไม่มีปัญหาครับท่านผู้ชมมีแต่ได้กับได้ถ้าทำบ่อนคาสิโนนะมีแต่ได้กับได้ครับ นะเงินกินเปล่าไม่รู้เท่าไหร่ นะแต่ละปีเพราะถ้าเราโอ้โหเศรษฐกิจจะเจริญช่วงชัชวาลครับต่อไปก็จะขุดน้ำมันที่เกาะกูดครับท่านต้องเลือกมาเยอะๆนะครับเพราะว่าท่านทักษิณท่านเห็นไหมท่านเดินสายครับท่านแก่แล้วสงสารท่านบ้างสิครับ นะท่านอยากจะทำให้บ้านเมืองครับ อยากจะพัฒนาประเทศชาติเดินหาเสียงครับนะต้องการมีไม้มีมือครับนะเพราะว่า100 กว่ามันไม่พอนะครับกระทรวงต่างๆใช่ไหมแบ่งไปกระท่อมบ้างแบ่งนะครับนะพรรคลงน้ำแข็งบ้างแบ่งพรรคนู่นพรรคนี่ครับนะ สมัยที่เราท่านทำได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเราได้พรรคเดียวไงกระทรวงทั้งหมดเลยครับนะเห็นไหมครับพาณิชย์นะกระทรวงพลังงานนี่ก็อยู่พรรคอื่นครับมหาดไทยก็อยู่พรรคอื่นอย่างนี้ นะมันต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่ว่า บางคนก็มาเอาทำได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้มึงจะทำให้ทำได้ยังไงล่ะครับ นะมึงจะให้ทำได้ยังไงล่ะอย่างที่มึงต้องการได้ยังไง นะ มึงทำก่อนสิครับเลือกท่านมาเยอะๆก่อนสิ เลือกมาเต็มสภาดูดิครับไม่มีพรรคอื่นนั่นแหละมึงค่อยเห่าค่อยหอนบอกว่าโอ๊ยนะครับ นะ ผิดนะครับ ผิดคำพูดนะครับไล่งูตีงูเห่าอย่างนี้ครับมันนะครับมึงต้องเลือกให้เยอะๆก่อนครับในเมื่อประชาชนไม่ให้ความร่วมมือมันจะทำได้ยังไง มันไม่ได้ทำ ประเทศนะครับมันไม่ใช่ครอบครัวชินวัตรนะ ที่ท่านจะทำได้อย่างอำเภอใจครับ นะใช้เงินก็ต้องผ่านแบงค์ชาติแบงค์ชาติก็ใครแหละครับย้ายเขาก็ย้ายไม่ได้ครับ จะเอาเงินมาแต่ละครั้งเนี่ยครับ ย้ายก็ย้ายไม่ได้จะตั้งคนของตัวเองเข้าไปก็ตั้งไม่ได้ มันก็มีนะครับกฤษฎีกามันขวางเห็นไหมตั้งกิตินัท กิติรัตน์นรนองเข้าไป ที่จะไปเป็น บริหารแบงค์ชาติตั้งเข้าไปมันก็ตีตกนะมันไม่ได้ นะครับผมถึงบอกว่าคนบางภาคต้องช่วยกัน นะครับโดยเฉพาะนายกอบจต้องช่วยครับต้องช่วยท่านทักษิณเลือกเยอะๆให้ถล่มทลายครับ นะเพราะว่าผลงาน ท่านไม่อายเลยครับไปเลือกพรรคอื่นผมถามหน่อยนะ30 บาทรักษาโรคพวกท่านก็ใช้สนามบินสุวรรณภูมิท่านก็ใช้ ใครมีปัญญาสร้างเหมือนไทยรักไทยนะครับ เหมือนกับท่านพลตำรวจโทดร.ทักษิณ นะคุณต้องนะครับอย่าเนรคุณสินะต้องช่วยคนที่มีพระคุณครับ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีพรรคไหนเลยครับที่จะฝากชีวิตฝากความหวังไว้ได้ครับนอกจากนะครับ ท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณครับเราโชคดีครับ ที่มีตระกูลนี้ดูแลบ้านเมืองครับ หรือจะให้ไอ้เจตเลยครับมาดูแลบ้านเมือง <laughs> จตุพรเลยครับนะไอ้ลิ้มเลยครับมาดูแลบ้านจะให้คนอย่างนั้นเลยครับ นะให้คนแบบนั้นเลยครับมันมีราคามันมีความรู้อะไรเลยครับ ถ้ามันไม่โง่นะมึงได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว นะไอ้เต้นมันยังได้เป็นเนี่ยจตุพรเพราะมึงโง่มึงควายไง <laughs> นะโอ้ครับโอ้ตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ นะมึงรู้เรื่องหาอะไรครับเขาว่าตบัดสัตว์มึงต้องพูดให้นะครับ มึงต้องพูดทั้งสองด้านครับ นะไล่งูตีงูเห่าไม่ร่วมกับสามปอสามปอมาร่วมครับ ไม่ได้ไปร่วมสามปอนะสามปอเนี่ยครับ นะ สามปอมาร่วมนะครับ เข้ากับสามปอมาเป็นนั่งร้านให้กับทักษิณ กับอุ๊งอิ๊งนะครับตอนนี้มาเป็นนั่งร้านให้แล้วครับ นะสมัยก่อนเห็นไหมครับประชาธิปัตย์ไปเป็นนั่งร้านภูมิใจไทยไปเป็นนั่งร้านให้กับสามปอเห็นไหมยังแต่ตอนนี้มาแล้วครับนะ อุ๊งอิ๊งเอามาใช้งานนะครับ ผู้รับเหมาเปรียบเทียบเหมือนผู้รับเหมาก่อสร้างนะท่านผู้ชม นะ ท่านทักษิณเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างพวกนี้เอามากรรมกร <laughs> เอามาเป็นกรรมกรครับผสมปูนแบกไม้ครับตีแบบ นะยกเหล็กบุกเหล็ก ผสมปูนเทคานครับพวกนี้นะเห็นไหมยังมันต่างกันนะ สมัยก่อนเห็นไหมพวกนี้ก็ไปเป็นนั่งร้านนั่งร้านก็คือนะครับกรรมกรนี่ครับ นะจตุพรมึงต้อง สื่อสารให้คนไทยได้เข้าใจนะ ที่มึงบอกว่าตบัดสัตว์นะครับสี MOU กับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ นะมึงอย่าโชว์โง่ประชาชนเขารู้ไงก็ได้เสียงมาแค่นั้นไงตอนหาเสียงก็บอกว่าอ้าวแลนด์สไลด์แลนด์สไลด์พี่น้อง นะประเทศไทยจะโชติช่วงชัชวาลนะครับนะ ท่านอุ๊งอิ๊งท่านพูดบนเวที นะในการหาเสียงนี่ครับ หาเสียงก็คือต้องได้นะสมมติว่าท่านสอบตกล่ะมึงพวกมึงจะเห่าไหมล่ะ เขาไม่เลือกพรรคเพื่อไทยมาเลยครับมึงจะเห่าไหม นะครับมันต้องดูครับ ว่าความเป็นจริงข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าจะไปใส่ร้ายท่านนะครับ นะเห็นหรือยังครับถ้า เกิดนะครับ entertain นะครับศูนย์ความบันเทิงครบวงจรเกิด อะไรจะเกิดขึ้นครับ อเมริกาครับ ทรัพยากรเขาไม่ได้มีเหมือนเราเลยนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในอ่าวมีแก๊สนะครับ มีก๊าซมีน้ำมัน นะเขาไม่มีเหมือนเรานะ เห็นหรือยังครับอะไรเขาก็นำเข้าจาก ต่างประเทศทั้งนั้นครับจากเราทั้งนั้น เราก็เป็นระดับหนึ่งในการส่งออกอเมริกาเราได้ดุลการค้าเขานะอเมริกาเห็นยัง เขาไม่มีอะไรครับแต่ทำไมครับ เศรษฐกิจเขาถึงดีครับ นะเพราะว่าเขามีคนที่มีหัวอย่างท่านทักษิณนะครับอย่างท่านอุ๊งอิ๊งไงมีคนที่มีหัวคิดมีวิสัยทัศน์อย่างท่านทักษิณไปเป็นผู้นำประเทศไง เป็นผู้นำประเทศโดยไม่มีใครไปขัดแข้งขัดขานะครับ เขาได้อำนาจเบ็ดเสร็จอำนาจเบ็ด